สวัสดีค่ะ น้องมากกี้สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน วันนี้นะคะ น้องแมวข้างบ้าน อากาศดีนะเขามานั่งเล่นด้วย เนี่ยกะว่าจะทาสีใหม่นะคะ โต๊ะเนี่ย โต๊ะนั่งเล่นเนี่ย ทาไว้หลายปีแล้วประมาณสี่ปีแล้วมั้งเขาลอกแล้วค่ะ เริ่มจะลอก จะเอากระดาษทรายนะคะ มาขัดเนาะ ขัดเอาสีเก่าเขาออกแล้วก็จะทาใหม่นะคะ นั่งสบายเลยดูนะคะ เนี่ย ตามติดเป็นลูกเลยไปไหนก็ตาม น่ารักนะเนี่ย ไม่ต้องมีแมวเองเลยนะ มาหาเนี่ยบ้านข้างกันบ้านติดกันเนี่ย ข้ามกำแพงไปมาเนี่ย ฮะ ข้ามกำแพงไปมานะเราเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะขัด น้องมากกี้จะช่วยขัดไปเนี่ย เดี๋ยวจะขัดไอ้นี่เนาะ จะขัดแบบนี้ ขัดแค่ ให้สี ให้สีเก่าเขาออกกับสีชมพูเนาะ เขาเริ่มเขาเริ่มถลอกแล้ว ถ้าเราจะจะเปลี่ยนสีใหม่เนาะเราต้องขัดสีเก่า ออกก่อนไม่งั้นเนาะ จะทาออกมาไม่สวย ขอโทษนะ ขัดก่อน อู้ <laughs> น้องแมวตกใจ ค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะ ขัดให้เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวถ้าทาสีเสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ